สวัสดีครับมาอยู่กับช่องหมอวัววันธรรมดาชาวนาวันหยุดนะครับ ในคลิปนี้นะครับจะพามา ดูอีกหนึ่งปัญหาของเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวแม่พันธุ์นะครับ นั่นก็คือปัญหา มดลูกทะลักนะครับของงัวแม่พันธุ์นะครับ ซึ่งงัวตัวนี้ก็เป็นงัว เป็นงัวท้องแก่นะครับใกล้คลอดแล้วนะครับ กำหนดคลอดก็เหลืออีกประมาณสักหนึ่งอาทิตย์นะครับ มดลูกกัด ออกก่อนนะครับทะลักออกมาก่อนนะครับ โดย มันก็บ่ได้เป็นทุกโตนะครับสำหรับคนที่เลี้ยงงัวแม่พันธุ์นะครับสำหรับอาการแนวนี้นะครับ ซึ่งอาการแบบนี้ก็เกิดจากการเคลื่อนนะครับของของลูกงัวนะครับอยู่ในท้องนะครับ เคลื่อนอาจจะเคลื่อนมาในท่าที่พร้อมที่จะคลอดนะครับ ก็คืออาจจะเป็นท่า เอา กับหัวของงัวนะครับหัวกับตีนของงัวอาจจะ อยู่ในท่าที่ ที่บ่พร้อมที่จะคลอดนะครับทีนี้ครับเวลาท้องแก่หรือใกล้คลอดก็จะจะมีการเคลื่อนตัวนะครับหรือว่ากลับหัวนะครับเอาหัวอวยออกมาใน ท่าที่จะพร้อมคลอดนะครับ ก็จะเกิดการดัน ดันของ คอมดลูกนะครับทำให้ มีการทะลักออกมานะครับ ซึ่ง เมื่อมีการทะลักออกมาแล้วเราก็ ต้องได้ ทำความสะอาดนะครับ ตรงคอมดลูกที่ทะลักออกมานะครับแล้วก็ทำการ ยัดเข้าไปนะครับ โดย ทำความสะอาดแล้วก็ยัดเข้าไปโดยเฮาสิใช้ วิธีการเย็บนะครับเย็บเพื่อ เพื่อที่ ป้องกันการ ทะลักออกมาอีกนะครับ โดย ก็ใช้ยาชานะครับในการฉีดนะครับ ฉีด ฉีดบริเวณที่เฮาสิ ทำการเย็บนะครับก็ใส่ปริมาณที่ บ่หลายเกินไปนะครับ ถ้าเฮาใส่ยาชาในปริมาณที่หลายในงัวมันสิ บ่มีแรงนะครับข้างหลังมันจะ ล้มนอนลงเฮาก็ สิเฮ็ดลำบากนะครับ ก็ใส่แค่บ่ให้มันเจ็บนะครับ โดยการเย็บผมผมบ่ได้ใส่สายน้ำเกลือนะครับผมใส่เป็นด้ายไดลอนนะครับ เย็บเข่า ให้อยู่ในที่สุดนะครับ เพื่อสิกันการ โผล่ออกมาอีกนะครับโดยก็จะผมจะเย็บประมาณสักสี่เข็มนะครับ โดยเฮาเย็บแล้วนะครับ เวลางัวสิคลอดนะครับ ก็อีกสักประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ ถ้ามีอาการอยากคลอดเฮาก็ต้องได้มาตัดได้นะครับ เพื่อสิ ให้วัวนะครับ ให้ลูกวัวนะครับออกมานะครับ โดยปัญหานี้กับบ่ได้เกิดกับงัวทุกตัวนะครับ โดยงัวตัวนี้ก็ ค่อนข้างที่สมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์แล้วเพิ่นมีอวัยวะเพศที่ใหญ่อยากผิดปกตินะครับ เลย เกิดให้มีการไหลออกมาของ คอมดลูกได้ง่ายนะครับ ถ้าออกมาแล้วนะครับ เพิ่นก็สิมีอาการปวดเงี่ยวนะครับ ปวดเงี่ยวกับเงี่ยวบ่ออก เพราะว่ามันมีคอมดลูกตันนะครับ มันก็สิเบ่งออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สิทะลักออกมาเรื่อยนะครับ นี่ก็เป็นปัญหานะครับ <coughs> เจ้าของงัวเพิ่นก็ ดูแล เบิ่งอย่างใกล้ชิดนะครับ เป็นการ เย็บอีก สองเข็มนะครับ อีกหนึ่งอย่างนะครับที่เฮ็ดให้ มดลูกหรือว่าคอมดลูกทะลักก็คือเกี่ยวกับการให้อาหารที่ปริมาณที่หลายนะครับ ในช่วงที่งัวใกล้คลอดครับ ก็สิเป็นปัญหาคือว่ามันจะเกิดการอึดอัดในท้องนะครับ คืองัวใกล้คลอดประมาณสักอาทิตย์นี่ก็คือให้ ให้อาหารที่ปริมาณที่บ่บ่หลายนะครับ บ่หลายเท่ากับช่วงที่ ท้องเพิ่นอ่อนนะครับ อายุครรภ์อ่อนๆนะครับก็คือให้อาหารเต็มที่เลยครับ แต่ถ้าอายุครรภ์แก่แล้วนะครับ ลูกมันมีโตใหญ่นะครับ มันก็สิเกิดการอึดอัดนะครับ ถ้าเวลาให้อาหารปริมาณที่หลายเกินไปนะครับ อึดอัดก็ อาจจะมีการเบ่งขยายตัวของ กระเพาะนะครับ เหตุให้มันดัน ส่วนที่ใกล้ช่องคลอดที่สุดก็จะเป็นพวกคอมดลูกนะครับ มันก็เฮ็ดให้ มันดันออกมาได้นะครับ ได้ง่ายนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการที่อาจจะช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ คือช่วงงัวใกล้คลอดนะครับ ก็ให้ อาหารที่ปริมาณที่ น้อยลงนะครับ นี่ก็จะเป็น ขั้นตอน เสร็จสิ้นนะครับหลังจาก เฮาเย็บกะสีไส้เป็นพวก ยาสีม่วงแล้วก็เนกาซันนะครับกันหนอนนะครับกันหนอนกันแมลงวันมา กันแมลงวันมาขี้ใส่เพื่อที่เกิดเป็นหนอนนะครับ เราก็จะจง จงปลายของด้ายไว้นะครับเวลาเรามาตัดนะครับมันจะได้เห็นง่ายนะครับ ก็ เป็นการ จบนะครับ ในคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับฝากกดติดตามนะครับ เป็น กำลังใจนะครับให้ ช่องหมอวัววันธรรมดานะครับชาวนาวันหยุดนะครับ คลิปนี้ก็ฝาก ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ